สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ จี้ราศีพฤษภรูปวัว ประดับด้วยทับทิมพม่าแท้ทุกเม็ดและเพชรเกสรสองเม็ดสองตังตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค น้ำหนักรวม แปดจุดหกสี่ กรัมความยาว สามจุดสาม เซนติเมตรหน้ากว้าง สองจุดแปด เซนติเมตรราคาเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ ชิ้นนี้เป็นเครื่องประดับประจำราศีพฤษภนะครับหรือว่าราศีวัวครับ ชิ้นงานสวยนะครับประดับด้วยทับทิมของพม่าแท้เป็นพลอยเจียทรงกลมนะครับ ส่วนดวงตาของวัวนะครับมีเพชรเม็ดเล็กๆเป็นเพชรเกสรสองเม็ดสองตังครับ พลอยนะครับทับทิมพม่าเป็นพลอยเฉดสีเดียวกันหมดทุกเม็ดนะครับเป็นพลอยที่มาจากแหล่งที่เดียวกันหมดครับ สีสันสดใสสวยงามดีหมดครับ ชิ้นงานสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังครับไม่บิ่นไม่เสียหายครับ ตัวห่วงทองคำหนานะครับชิ้นงานนี้เป็นงานทองคำ สิบแปด เค แปดจุดหกสี่ กรัมครับตัวห่วงค่อนข้างใหญ่ใส่สร้อยได้หลายเบอร์ครับ เดี๋ยวให้เทียบขนาดชิ้นงานกับเหรียญสิบนะครับความยาว สามจุดสาม เซนติเมตรหน้ากว้าง สองจุดแปด เซนติเมตรครับเป็นไซส์ที่ใส่และกำลังสวยไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้และงานพลอยแท้ของธรรมชาติหมดครับสามารถออกใบเซอร์ได้หมดนะครับพลอยออกได้ครับใบเล็กห้าร้อยบาทใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มครับ ชุบล้างทำใหม่ได้หมดแจ้งเข้ามาได้ครับชิ้นนี้มัดจำติดจองนั้นได้นะครับขอมัดจำไปแค่ สี่พัน บาทจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถนำรับไปที่ เจ เจ Mall เฉพาะเสาร์หรืออาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้ามีวงเงินคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับตรงนั้นล่วงหน้าครับหากสนใจจี้ประจำราศีวัวชิ้นนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับก่อนจากการรบกวนพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตครับขอบพระคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ